ตั้งโฟกัสดีๆนะลูก ฟังเสียงเพราะๆไม่ต้องหนามาก
ไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่ฉันและเธอห่างไกล ตั้งแต่วันนั้น
One two three
อยากขอแค่เพียงสักวัน
หายใจ
ให้เราได้มาพบกันเหมือนวันเก่า
แล้วก็หายใจอีก one two
แม้ไม่อาจเป็นดังใจ ที่ต้องการเราต่างรู้คงไม่นานเกินเฝ้ารอ จะจำไว้เสมอ
เหมือนเดิมหายใจลึกๆ
เมื่อใดที่สายลมพัด ดังมีความรักมาช่วยปลอบความเหงา ใจ
หายใจลึก
ไม่ว่าตัวเธอ อยู่ไหน ลมจะเป็นเหมือนใจที่ห่วงใย กัน
หายใจลึก
เพราะรักเธอก็เป็นเหมือนลมที่โอบกอดฉัน แม้มองไม่เห็นแต่ฉันรู้สึกถึง เธอ
แล้วมีมีไปท่อนบิดอีกป่ะ
แล้วมันจะเข้าไปท่อน bridge เลย
โอเคโอเค
กระโดดไปท่อน bridge เลย
เอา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 เมื่อกี้นะครับ
เห็นไหม
รู้สึกถึงเธอ
One two three four
ลมจะพัดมาจากทิศใด ก็ตาม สายลมเป็นดังสายใย เชื่อมใจเราไว้ไม่ขาด ให้เราผูกพันแม้ต้องห่างไกล
โอเค ดีแล้วแหละลูก ครูแค่แนะนำนิดนึงนะใบหม่อน คือตอนเนี้ยคือเพลงมัน mix เยอะแล้วมันก็ล้วงค่อนข้างเยอะ งั้นใบหม่อนไม่จัดไอ้เรื่อง dynamic ให้ดีไม่งั้นจะกลายเป็น เยอะนึกออกป่ะแค่แค่ จัดการง่ายมาก จัดการง่ายมากไม่ได้ยากเลยใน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 ความสามารถเรานึกออกป่ะไปนั่งฟังดนตรีแค่นั้นเอง แล้ว you you จะได้ dynamic ที่มันพอดี
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ขอบคุณค่ะ
ไปดูแลสุขภาพ
ขอบคุณค่ะ
ห่วงมากกินอะไรอะกูจะได้ไม่ไปกิน
ที่เขาจัดมาหนูกินหมดเลยค่ะ
มันกินเยอะไปเปล่า
<laughs> น่าจะใช่ค่ะ
อามาของเดลลูก ของใบหม่อนออริจิของ